วันนี้ผมจะพาไปกราบเทพนาจากันที่อ่างศิลาชลบุรีครับ ไปดูความงามของสถานที่กันนะครับ จะบอกว่าเทพนาจานะ ถ้าใคร อ่านประวัติมาก่อนนะครับ ก็จะรู้ว่า ท่านเป็นแม่ทัพที่แบบอันทรงพลังเนาะ แล้วก็คนที่มากราบขอพรจากท่านเนี่ยครับ ก็คือจะขอให้ประสบแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ปราศจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภยันตรายจากศัตรูนะ แล้วนอกจากนั้นก็มาขอให้ประสบความสำเร็จครับ เป็นเทพเจ้าที่ช่วยในเรื่องของความสำเร็จ จะบอกว่าที่ศาลเจ้าที่อ่างศิลาเนี่ยนะครับ ที่นี่มีเทพเยอะมากๆเลยครับ มีเทพจีนเยอะมากๆเลย แล้วเรามากราบขอพรกันก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปชมสถาปัตยกรรมอันสวยงามของสถานที่นี้ครับ คือขับรถผ่านหลายรอบมากๆครับ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่สวยงามมากๆเลยครับ แล้วก็ อยากจะมานานมากแล้วครับ อยากจะเข้ามาดูข้างใน เพราะว่าผ่านรถผ่านข้างนอกก็จะเห็นแบบโอ้โหอลังการมากๆเลย แล้วเราก็แบบ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาชลบุรี เพื่อนก็เลยชวนมา เราก็เลยบอกโอ้ดีมากเลย เพราะว่าเราอยากมานานมากแล้วครับ อยากมาดูของจริงนานแล้วว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะ มากราบขอพรนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ก็ดูผมขอพรก่อนเนอะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายเราไปดูความงดงามของสถาปัตยกรรมนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ที่แปลกใจนะครับ เพราะว่าตรงด้านนี้มีพระพิฆเนศให้กราบไหว้บูชาด้วยครับ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูข้างในจะบอกว่ามีเทพเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งถามผมผมไม่รู้จักหรอกผมหน้าตีนะ <laughs> แต่ผมเป็นคนไทยแท้ครับ แต่เราก็ได้ยินนะครับถึงกิตติศัพท์ของเทพนาจานะครับ แล้วก็มีปีหนึ่งจำได้ว่าปีเป็นผมเป็นปีชงผม แล้วมีคนบอกว่าให้มากราบ ขอให้เราพ้นผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขก็ตอนนั้นผมก็ได้นะ ก็เลยมีแบบได้รู้จักได้เข้าไปอ่านดูว่า เอ๊ะท่านคือใครเป็นยังไงบ้าง แต่จะบอกว่าที่นี่มีดูสิครับ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลย เอาละครับ เราไปเดินดูกันต่อในอีกส่วนหนึ่งของที่นี่ <laughs> เพื่อนผมวิ่งหนีออกไป <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่นี่ด้วยครับ คือถ้าถามประวัตินะ ผมว่า search Google ก็น่าจะเจอ เราน่าจะให้ความรู้ได้ดีกว่าผม แต่ผมพามาดูว่า เป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับ ตรงที่ที่เราเห็นว่าอลังการมากๆเลยจากด้านนอกครับ บริเวณด้านนอกจะเป็นแบบนี้ ดูสิครับ สวยงามมากๆเลยครับ ภายในเราไม่สามารถเอากล้องเข้าไปถ่ายได้นะ ก็เลยถ่ายให้ดูจากด้านนอกนะครับ แต่เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะพาขึ้นไปถ่ายวิวจากด้านบน ก็คงไม่เป็นไรเนาะ เราไม่ได้ถ่ายด้านในนะครับ แต่เราถ่ายวิวจากด้านบนออกมาให้ดูครับ นี่ ใครมีโอกาสนะครับ ลองแวะมาดูครับ ผมว่าสถาปัตยกรรมที่นี่แบบสวยงามมากๆเลยครับ อลังการมากๆเลย งดงามมากๆเลยนะครับ ดูสิครับ ดูข้างนอกยังสวยเลยครับ ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาชลบุรีนะครับ ผ่านมาอ่างศิลา ลองแวะเข้ามาครับ วันธรรมดาน่าจะเปิดถึงประมาณ 5 โมงเย็น ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เห็นเปิดถึง 6 โมงครึ่งครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว แล้วเขาก็ห้ามถ่ายรูปด้านในเนาะ เพราะฉะนั้นก็นี่ครับ ตัดมาที่ชั้นบนสุดเลย น่าจะชั้น 4 นะครับ มองเห็นวิวแบบสวยงามมากๆเลยครับ และเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ผ่านมาก็อยากลองแนะนำให้ลองแวะมากราบขอพรจากเทพนาจาหรือเทพศักดิ์สิทธิ์ของ ที่นี่นะครับ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ